สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคีย์การให้บริการวางแผนครอบครัวในโปรแกรม JHCIS นะคะ เมื่อเราเข้ามาที่โปรแกรม JHCIS เราเข้ามาในหน้าให้บริการแล้ว ก็จะเป็นหน้านี้นะคะ นี่คือหน้าข้อมูลเบื้องต้น เราก็ใส่อาการสำคัญเป็นวางแผนครอบครัวรับยาคุมกำเนิดค่ะ เคสนี้จะมารับยาเม็ดคุมกำเนิดพร้อมกับตรวจการตั้งครรภ์ด้วยนะคะ อ่าทีนี้เราก็ใส่เป็นให้คำแนะนำให้สุขศึกษาเป็นแนะนำการวางแผนครอบครัวนะคะ และอย่าลืมหน้านี้ตรงนี้นะคะ บันทึกการให้คำปรึกษาตรงนี้นะ ก็ให้คำปรึกษาก็จะมีให้เลือกหลายอย่าง ก็จะเป็นเราตรงนี้เราจะเลือกอะไรก็ได้ เลือกเป็นการใช้ยาก็ได้นะคะแล้วก็หน้าถัดไปก็จะเป็นคำวินิจฉัยจ่ายยาและเวชภัณฑ์ตรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ตรงนี้นะ มาหน้านี้นะคะ อาการสำคัญก็คือก็คือเราใส่ลงไปแล้วก็จะลิงก์มาหน้านี้เองเลยเนาะ อันนี้เป็น JHCIS เวอร์ชันยี่สิบสอง ตุลาสองห้าหกเจ็ด นะคะทุกคน แต่ละเวอร์ชันก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะ อาการร่วมก็คือเราก็ใส่เป็นว่ารับบริการวางแผนครอบครัว ผลตรวจเราใส่เป็นว่าไม่ตั้งครรภ์และรับยาเม็ดคุมกำเนิดนะคะใส่ชีพจรความดันชีพจรอะไรต่างๆ ให้ครบน้ำหนักส่วนสูงอะไรช่องนี้ให้ครบเลยนะ แล้วก็มาที่รหัสวินิจฉัยนะ ตรงนี้เราจะเว้นไว้ก่อนก็ได้ เรามาคีย์หน้าวางแผนครอบครัวก่อน ตรงนี้นะคะ วางแผนครอบครัวก่อนเลย ก็จะมีให้เราเลือกนะ เคสนี้เขาก็จะตรวจการตั้งครรภ์ด้วยนะคะ ตรงนี้เราเลือกเป็นแถบตรวจปัสสาวะตรงนี้นะคะ แล้วก็ผลคือตั้งครรภ์หรือไม่ตั้งครรภ์ก็ลงไป ผลของเราก็คือไม่ตั้งครรภ์ ประเภทผู้รับบริการก็คือเก่าก็คือเป็นรายเก่านะคะ ยาเวชภัณฑ์ยาคุมที่เราให้ก็จะมีให้เลือกหลายเลย หลายอย่าง เคสนี้เขามารับยาเม็ดคุมกำเนิดแบบฮอร์โมนรวม เราก็จ่ายเป็น เอฟ เอ็ม พี ไป ก็จะมีเป็นยาฉีดแบบเอ็กลูตอนฮอร์โมนเดี่ยวนะ ก็มีถุงยางอนามัยมีหลายอย่างให้เลือก แต่เคสนี้เราจ่ายเป็น เอฟ เอ็ม พี นะคะจำนวนสามแผง อ่าวิธีคุมกำเนิดปัจจุบันก็ใส่ไปเป็นยาเม็ดยาฉีดก็ว่ากันไปจำนวนบุตรสามคนนะคะ ที่เราซักประวัติ เสร็จแล้วบันทึกข้อมูลการคุมกำเนิดตรงนี้ปึ๊บอ่าทีนี้เรามาดูหน้าคำวินิจฉัยและจ่ายยานะคะ ตรงนี้ อ่า ตรงรหัสวินิจฉัย ไอ ซี ดี สิบ ตรงนี้เขาจะขึ้นมาอัตโนมัติ เพราะว่าเราตั้งไว้ให้ขึ้นอัตโนมัตินะ แต่ถ้าใครไม่ได้ตั้งระบบเซตให้ขึ้นอัตโนมัติก็ต้องมาคีย์เองนะคะ ก็ต้องมาใส่เองตรงนี้ แต่อันนี้ของเราตั้งไว้เพื่อประหยัดเวลาในการคีย์เนาะ วิธีการตั้งค่าให้ขึ้นเองอัตโนมัติทุกคนไปดูได้นะคะ เราเราได้ทำคลิปไว้แล้วในก่อนหน้านี้ในช่องของเรานี่แหละ อ่ะก็จะเป็นวินิจฉัยของการให้ยาคุมกำเนิด แล้วก็การวินิจฉัยการว่ายืนยันว่ายังไม่ตั้งครรภ์คือการตรวจ uterine prick test นะคะ ส่วนตรงชื่อยาให้บริการอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยเราลงแค่เป็นค่าบริการทางการแพทย์แค่นั้นนะคะ ทุกคนค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วก็มีแค่นี้นะคะ มีสามหน้าที่ต้องได้ลงคือข้อมูลเบื้องต้น คำวินิจฉัยจ่ายยา แล้วก็ช่องของวางแผนครอบครัวนะคะ ทุกช่องลงให้ครบนะทุกคนค่ะ เสร็จแล้วก็กดเซฟไปได้เลยค่ะ นี่คือเป็นเสร็จสิ้นกระบวนการหนึ่งเคสของเรานะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ มีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ